Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee. With my brothers from the three, we quick to click and break the peace. No respect for what they.
กล่าวสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาในช่องนี้นะครับวันนี้ผมจะมาจัดอันดับ5อนิเมะพระเอกไปโชว์เทพที่ต่างโลกนะครับจะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปเชิญชมรับฟังกันเลยครับอันดับที่5ครับ Iruma-kun กับโรงเรียนปีศาจนะครับในเรื่องจะกล่าวถึงซูซูกิอิรุมะหนุ่มนิสัยดีวัย14ปีที่ถูกขายให้กับปีศาจแต่กลับกลายเป็นว่าปีศาจต้องการได้เขาเป็นหลานและส่งให้เขาไปเรียนต่อในโรงเรียนปีศาจที่เป็นผู้อำนวยการอยู่อิรุมะต้องเรียนร่วมกับปีศาจตนอื่นในฐานะนักเรียนหน้าใหม่ถึงจะอ่อนแอแต่ไม่ปฏิเสธคนอื่นที่เดือดร้อนแต่เนื่องจากอิรุมะได้หนีปัญหามาทางชีวิตทำให้เขามีความสามารถป้องกันตัวหรือก็คือหลบหลีกแบบที่ไร้ขีดจำกัดนะครับจนยากที่จะโดนโจมตีจากคู่ต่อสู้นะครับในเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไปดูอันดับต่อไปเลยครับ อันดับที่4ครับหลานจอมป่านนะครับในเรื่องย่อครับกล่าวถึงหนุ่มในยุคปัจจุบันที่ตายไปแล้วได้เกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีตัวเขาเป็นทารกที่รอดจากการถูกโจมตีโดย monster นะครับถูกเลี้ยงโดยมหาจอมเวทชื่อดังชื่อว่าเมอร์ลินวอลฟอร์ดนะครับที่มาพบให้เขากลายเป็นหลานชื่อชินวอลฟอร์ดนะครับชินวอลฟอร์ดได้พัฒนาฝีมือจนก้าวหน้าอย่างรวดเร็วระดับเทียบเทียงกับตัวเมอร์ลินแต่ไม่เคยชมถึงพรสวรรค์ของชินผ่านไป15ปีจนถึงวันที่เริ่มออกจากบ้านไปอยู่ในโรงเรียนร่วมกับคนอื่นเมอร์ลินเพิ่งนึกได้ว่าลืมสอนเรื่องระดับเวทมนต์แบบคนทั่วไปใช้กันชินจึงไม่ค่อยเข้าใจเวทมนต์แบบคนทั่วไปในรุ่นเดียวกันเขานักและมักมีเรื่องให้แปลกใจต่อคนอื่นเสมอนะครับในเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไปเชิญชมอันดับต่อไปเลยครับ อันดับที่3นะครับอิเซไคชีตเมจิเชียนนะครับในเรื่องย่อครับกล่าวถึงไทจิและลินนักเรียนมัธยมปลายจากญี่ปุ่น2คนถูกส่งไปโลกแฟนตาซีหลังรอดชีวิตจากอสูรทั้งสองได้ทดสอบพลังเวทซึ่งเป็นเงื่อนไขขั้นต่ำของนักผจญภัยพบว่าพวกตนมีพลังเวทที่สูงจากคนทั่วไปนะครับลินมีพลังเวทที่มหาศาลเกินกว่าจอมเวทขั้นสูงในขณะที่ไทจิมีพลังเวทผสมความแข็งแกร่งที่เหนือจากคนธรรมดาหลังฝึกฝนทั้งสองจึงเริ่มออกผจญภัยในโลกแห่งใหม่นะครับเนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไปดูอันดับที่2เลยครับ อันดับที่2นะครับผู้กล้าขี้ระแวงขั้นสุดยอดนะฮะในเรื่องย่อครับกล่าวถึงเทพธิดาลิสตาได้อัญเชิญผู้กล้ามาช่วยในโลกของเธอริวกุอินเซยะถึงเขาจะมีความสามารถที่สูงแต่กลับเป็นพวกขี้ระแวงเป็นพิเศษเช่นสั่งชุดเกราะทีละ3ชุดสำรองมา2ชุดหรือใช้พลังเต็มที่เพื่อต่อสู้กับสลามนะครับโดยไม่ประมาทเลยนะครับไปดูอันดับต่อไปเลยครับ อันดับที่1นะครับเทนไซชิตาร่าสลามนัตเคนนะครับในเรื่องย่อครับคามิซาโตรุหนุ่มโสดไม่เคยมีแฟนวัย37ปีถูกแทงตายเพราะช่วยเพื่อนจากคนร้ายนะครับเขาได้เกิดใหม่ในต่างโลกด้วยร่างสลามได้พบมังกรเวรุโดล่าผู้ถูกผนึกมาร่วม300ปีและรู้ว่าเขามาจากต่างโลกด้วยความเบื่อหน่ายในชีวิตเขาจึงยอมเป็นเพื่อนกับสลามตั้งชื่อให้เขาว่าริมุรุและให้เขากลืนตนเข้าไปในร่างด้วย2ความสามารถนักล่าที่ทำให้เขาสามารถชิงความสามารถของผู้ที่ถูกกลืนและนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เขาเข้าใจในเรื่องราวในโลกใหม่ส่งผลให้เขาพัฒนาเป็นสลามที่น่าเกรงขามต่อเหล่ามอนสเตอร์ทั่วไปนะครับในเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าไงครับกับการจัดอันดับอนิเมะครั้งนี้ครับเพื่อนๆคิดว่าดีหรือเปล่าหรือแย่ลงครับยังไงก็ผมขอคนละ1ไลค์และ1 Subscribe 1แชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นจัดอันดับอะไรก็ติดตามมาได้ครับขอบคุณครับ
Summer.